มีอาวุธบ่ เขาเจ้าหน้าที่นี่ เบิ่งรอบตัวที่บ้านว่าเขาพกมีดพกปืนบ่ มันคือการประเมินสถานการณ์ แล้วก็การไกล่เกลี่ย เขาเป็นจั่งใดน้อ ลูกเมียหนีไปไสน้อ จั่งซั้นจั่งซี้ ต้องเว้าค่อยไปตามเขานะ อย่าไปเว้าขัด คือครูเพิ่นว่า อย่าไปเว้าขัด ถ้าเว้าขัดมันสิเพิ่มทวีคูณเลย เอา สาธิต
เอาละครับ ในเริ่มต้นนี่จะมีพลเมืองดีแล้วนะครับ ที่ไปในพวกทางถนน แต่ว่าในบ้านเพิ่นมักสิโทรเขา มีตัวหนึ่งที่ว่าให้เกียรติแต่ว่าเพิ่นจะมีอย่างหนึ่งโทรเขา โทรมะค่าเลยนะครับ 043 744 208 ของโรงพักมะค่า ที่เพิ่นโทรไป
742
เข้ามาถึงแล้ว หนึ่ง ความพร้อมกำลังพล แต่กำลังพลบ่มา แต่บ่ครบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นหน่วยสี่ บ่ต้องมา คือจนกว่าสิครบ เป็นมา เขาก็มาสังเกตการณ์ มาหาข้อมูลก่อน รอกำลังพลครบนะครับ เขาจะเข้าชาร์จ สอง อุปกรณ์ ในงาม ตะขอ พร้อม กำลังพลในงาม กำลังพลอุปกรณ์พร้อมแล้ว ยุทธวิธี ผู้ที่มียุทธวิธีจั่งเข้าระงับเหตุ จั่งมีเขาเข้าใจก่อนแล้วนะครับ สามอย่างให้เข้าระงับเหตุได้นะครับ คือหนึ่งเสี่ยง หนึ่งเสี่ยงชีวิตของร่างกาย สองเสี่ยงชีวิตผู้ปลอดภัยเข้ามาไงนะครับเนาะ เอา เมื่อระงับเหตุแล้ว มา อันแรกที่เขามาคือผู้เสริมเลยมาคือการหาข่าวก่อนนะครับเนาะ หาข่าวเกี่ยวกับส่วนบุคคลผู้นี้ล่ะนะครับ เป็นลูกเต้าเหล่าไผ เมายาหยัง แล้วก็คลุ้มคลั่งอยู่ในเฮือน มีตัวประกันบ่ มีอาวุธหรือมีหยัง เขาเอาข้อมูลส่วนตัวเขาให้ครบ เพื่อหยัง รู้เขารู้เรา เขาก็ชนะ เห็นบ่ ชนะบ่ ชนะอยู่แล้วเนาะ แค่นี้เขาก็รู้แล้วว่าเมาว่ายาแล้วก็มีมีด เขาก็ได้ข้อมูลมาแล้ว พอได้นั้นปั๊บ ได้ข้อมูลเขาแล้วปั๊บ เจรจา การเจรจาต่อรองเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เขาอารมณ์ดีขึ้น ให้เขาวางมีด วางมีดอะ คือเขาวางมีดแล้วคือสบายใจแล้ว เอาละ 50% สำคัญคือมือ การเข้าไปแรกที่เขาสังเกตก็คือ สังเกตร่างกายเขา มือ ว่าแบบว่าเขาถือหยังแน่ อาวุธร้ายแรงหยังแน่ สอง เอว คือรอบตัวนะครับ เขาสังเกตเบิ่งว่ามันมีหยังแน่นะครับเนาะ สังเกตเบิ่งรอบตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออากัปกิริยา เบิ่งว่าตามันขวางบ่ มันสู้บ่ แต่สิมาอยู่สิ อยู่สิเนี่ยสู้บ่ นี่คืออากัปกิริยา คือมันสู้แท้ สองอย่างแล้ว อันที่สามคือเบิ่งรอบบริเวณว่ามันมีมีด มีบักจก มีมีดฟันฟืนบ่ อย่างที่มันสิอาจจะก่ออันตรายได้นะ รอบตัวแล้วก็เบิ่งว่าห้องที่ข้างหลังนี่มันจะเกิดอะไร มันแคบบ่นะครับ ที่อันตรายของเฮาว่าสมมุติเฮาไปอยู่มุมแคบ เฮาถอยอับแล้ว คือมันถือมีดฟันเฮาถอยบ่ได้เด้ มุมแคบ เฮาเบิ่งสิ่งแวดล้อมด้านข้างมันสามอย่างนะครับ ก่อนไปเข้าไประงับเหตุ ต่อไปการเจรจานะครับ เมื่อเบิ่งอากัปกิริยารอบตัวแล้วก็ มีตัวแล้วมีเขาก็เจรจาเจรจาไปเจรจาเอา ที่สุดนั่นละ จน มันลาหมดละเพราะจังสีถือว่าเมื่อเขาบ้างอาวุธเรือนน่ะถือว่าประสบความสำเร็จซึ่งการเจรจานั้น เขาก็ต้องเบิ่งอีกที่ว่า ใน บุคคลที่คุ้มคลั่งนั้นมีตัวประกันบ่ หนึ่งล่ะถ้าเกิดมีตัวประกันหรือว่ามีอาวุธปืนที่เพิ่งเข้าไป ถ้ามีอาวุธปืนเขาต้องหาที่กำบังก่อนล่ออย่างล่อกำลังเสริมมีตัวประกันด้วยกันเขาอย่าเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไปอยู่นั่นแหละคือล่อกำลังเสริม นะครับสองอย่างที่เข้าไปไม่ได้ถ้าเกิดมันอยู่คนตัวคนเดียวคือว่าถ้า ในกรณีที่ยุทธวิธีมัน รูปแบบ มันแบบว่าตายตัวเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันอยู่คนเดียวอยู่ในบ้านมันนั่นแหละ เขาก็คุยอยู่ข้างนอกเพื่อความปลอดภัยของตัวเองคุยอยู่นั่นแหละแต่มันสิเผาเฮียนเลยเผาเฮียนมันสิกรีดแขนสิกรีดของมันแล้วแต่มันคือมันอยู่ตัวคนเดียวก็ความปลอดภัยของเขาไปก่อนเขากล่อม กล่อมกล่อมกล่อมจนเหลืออุปกรณ์แล้วทุกอย่างเลย อันนี้คือการเจรจาเมื่อเจรจาไม่ได้ผลเขายัง ใส่ตัวนี้ครับใส่งาน ในกรณีนี้เจรจาบ่ได้ผลนะครับเนาะเขาก็เริ่มต้นขึ้นในงาม นะ ก็ไม่ต้องเขียนคือในงามนะครับคนข้างผม